ก็รู้จักการวางแผนการเงินรู้จักประกันมาประมาณหนึ่งคิดยังไง
เป็นอะไรที่สิ้นเปลืองมาก
อืม
คือก่อนหน้านั้นคือฉันหาเงินมาจ่ายประกันเหรอเนี่ย ฉันต้องจ่ายประกันทุกปีเหรอเนี่ยอะไรอย่างเงี้ย รู้สึกแบบแอนยกเลิกได้ไหมทำไมต้องซื้อประกันแอนฉันไม่ไหวแล้วนะแอนอย่างนั้นอย่างนี้คือบ่นกับแอนตลอดเลยอะไรเงี้ยรู้สึกว่าเป็นอะไรที่สิ้นเปลืองค่ะ
อา อา อาๆ
เราก็คิดว่าไม่สำคัญ
แล้วณวันหนึ่งอะคะอะไรที่คิดว่าเฮ้ยมันสำคัญแล้ว
คุณแม่เข้าโรงพยาบาลผ่าเปลี่ยนกระดูกแตกประสบอุบัติเหตุอะไรเงี้ยค่ะก็เสียค่าผ่าไปประมาณ 800,000 เราจ่ายเงินแค่ปีละ 50,000 แล้วการประกันสุขภาพนะคะแล้วเราก็
อืมๆ ค่ะ
รู้สึกว่าเออเนี่ยแหละสิ่งที่เราจ่ายไปมันไม่ได้เสียเปล่าแล้วแหละมันคือการเกิดอุบัติเหตุหรือการที่แบบเราต้องเข้าโรงพยาบาลมันไม่มีอะไรคาดเดาได้เลยอะไรประมาณนี้ค่ะก็รู้สึกว่าอันนั้นเป็นสิ่งหนึ่งที่รู้สึกว่าประกันสำคัญนะ2ก็อาจจะเป็นการวางแผนให้ลูกทั้ง4คน
อืมๆ อา
ที่รู้สึกว่าเออมันเป็นสิ่งที่พ่อแม่ทุกคนต้องมีให้ลูกเมื่อเรามีลูกเนี่ยเราเลยรู้ว่าอะไรมันสำคัญ
อา
สำหรับครอบครัวอย่างเงี้ยค่ะ